นางเอกลูกรักช่อง7ย้ำสถานะล่าสุดกับพระเอกคนนี้อุ๊ยเป็นอะไรกันเน่ เป็นคู่จิ้นที่ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเลยสำหรับฐิสากับยูโร สองพระนางสุดฮอตจากช่อง7ก่อนหน้านี้ฐิสาได้เดินทางไปที่บ้านเกิดของหนุ่มยูโรก็ยิ่งทำให้แฟนคลับปอ อักใจเลยว่าทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ฐิสาได้ออกงานอีเวนต์ พร้อมทั้งอัปเดตสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าฐิสา เรื่องความรักไม่มีอะไรอัปเดตมีคนเข้ามาคุยบ้างและผ่านไปพอเราโตขึ้นอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่เรื่องงานความรักปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ตอนนี้โสดเป็นช่วงช่วงสนิทบ้างไม่สนิทบ้างตอนนี้เน้นถ่ายทำละครสุดๆส่วนเรื่องความเมนแล้วแต่คนจะคิดเราห้ามใครไม่ได้ กับยูโรสนิทกันเพราะเราว่างก็เล่นเกมด้วยกันยูโรได้ไปต่อไหมตอนนี้ขอถ่ายละครก่อนใจเย็นใจเย็นเนอะ เราอยู่ตรงนี้มานานก็เข้าใจว่าต่างคนต่างมีแฟนคลับคนนี้ชอบเราไม่ชอบเรา เราอยู่จุดนี้ก็เอาที่ทุกคนสบายใจเราทำงานด้วยกันใครจะจิ้นใครมันเป็นเรื่องปกติมาก